เรากลับมา comeback ไปเรื่องของ key drop ผมเตือนเสมอไม่ควรจะเล่นแต่ถ้าหากว่าจะเล่นอย่าลืมโค้ด PDN ครับผมนะโค้ด PDN ผมบอกก่อนว่าถ้าคุณใส่แล้วคุณจะได้ไปเรื่องของ 20% นะครับผมนะนี่ 20% PDN ยัดไปเลยนะครับผมนะ 20% ปุ๊บมา giveaway อย่าลืมมาร่วมสนุกกัน giveaway ผมได้ทำการแจกเรื่องของ covert ค่อนข้างที่จะเยอะมากที่ผมแจกนะครับผม1 2 3 4 ชุดนั่นเองชุดหนึ่งประมาณ3กระบอก5กระบอกที่ผมแจกนะ3กระบอกอ่ะผมแจกปุ๊บนี่3กระบอกมาร่วมสนุกลงเล่นก็ได้แค่4ดอลลาร์ นะครับผมนะชุดละ4 1 2 3 4 ชุดละแค่4ดอลลาร์ นะครับผมมายัดกันไว้แล้วสมมติว่าได้ สมมติว่าคุณได้ใช่ไหมเป็นผู้โชคดีได้168เวลาคุณถอน คุณไม่อยากจะได้ปืนกระบอกนี้คุณก็สามารถถอนเป็น skin อื่นได้มาที่ skin changer นะครับผมนะสมมติว่าคุณถอนอันนี้ไปปุ๊บแล้วคุณอยากจะถอน168ใช่ปะ คุณก็ถอนเป็นอันอื่นได้เนี่ยมี Shadow Dagger อะไรเงี้ยตอนนี้มันมีเรื่องของ Locate มีเรื่องของ item covert skin covert ที่ค่อนข้างจะเยอะมาก นะเขาเอามาลงละนะครับผมนะสามารถถอน covert ได้เพราะคลิปก่อนหน้านี้ผมถอนไป3ใช่ไหมถอนไป3อย่างอ่ะก็คือมาดูกันว่ามีอะไรบ้างครับผมนะถอนเป็นพวกเนี่ย Locate นี่ก็ได้ถอนเป็นเรื่องของ Night Rider นี่ก็ได้นะ Hyper Beast นี่ก็ได้นะครับผมอ่ะ เนี่ยถอนพวกนี้อันนี้ก็น่าสนใจนะไอ Chantico File เนี่ยถามว่ามีโอกาส drop ไร Chantico File csgo skin gg Chantico File นะมีโอกาสที่จะ trade up และได้อะไรผมจะส่วนใหญ่ผมจะถอนมาแล้วก็ดองเพื่อที่จะ trade up เป็นกล่องโคม่า3นะครับมีโอกาสที่จะ ริชชี่ปีมันแตกเป็นเรื่องของ dropper นั่นเองนะครับผมนะ ruby อ่ะมีโอกาส drop ruby ด้วยนะ dropper ruby แดงเถือกอย่างนี้เนาะ อ่ะมีโอกาสนะครับผมนะมีโอกาสได้นะไม่ใช่ว่าถามว่าจะได้ไหมมีโอกาส ซึ่งก็แปลว่ามีโอกาสได้หรือเปล่าไม่รู้แต่แม่งมีโอกาสไงตัวใหญ่ๆนะผมขอคนละ1ไลค์ก่อนขั้นแรกผมขอคนละ1ไลค์ก่อนเลยก่อนที่จะเริ่มกัน อ่ะ1ไลค์มาเสร็จปุ๊บนะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมมาติดตามซอมบี้รัชตุมตามและแมนมอสครับผมเป็นร้านขายรหัสดองซอมบี้จะเป็นอนิเมะแนวอนิเมะตุมตามจะเป็นเกนชินฮอนไคและวัตเตอร์ลิงเวฟส่วนแมนมอสจะเป็นเรื่องของไก่ตันและเกมฟุตบอลนะครับผมไปติดตามกันด้วยขอบคุณจากใจจริง นะครับผมนะหลังจากกดไลค์แล้วใครยังไม่ sub ขอ sub ใครยังไม่กดติดตามช่อง Paedudnam ภาษาอังกฤษไปติดตามให้หน่อยแล้วก็ช่อง PDN Rush PDNgam ไปติดตามกันหน่อยนะท่านผู้ชมโอเค300ผมยืมอีกไหมเล่นยืมอีกไหมท่านผู้ชม 3 vs 3 Underdog เหมือนเดิมเฮ้ยหรือว่าเล่นดวงดีมั้งวะเปลี่ยนเป็นดวงดีมั้งเพราะผมมาแบบขาวสะอาดผมอาจจะดวงดีก็ได้รอบนี้10% แต่ต้อง rich จริง 10% คือกูต้อง rich จริงผมบอกแค่นี้นะครับผมนะโอเค โหถ้าได้นี้อันนี้แม่งโหดจริงแม่งมันจริงอ่ะผมเอา กล่องนี้มันเป็นมีโอกาส drop marble face ใช่ไหมมันสามารถดูได้นะว่าเคสไหนกล่องไหนมันจะมีโอกาส drop skin อะไรนะครับผมนะอ่ะ ปุ๊บเข้ามาดูที่ skin นี้นะครับผมโอเคเนี่ยมีโอกาสเป็นเรื่องของคารัมบิดซึ่ง มัน มันไม่ค่อยจึบเท่าไหร่เนาะ แต่บางคนอาจจะเอามาเล่นในเรื่องของ ตึงก็ได้แล้วแต่เอาไปเล่นเรื่องของโจ๊กเกอร์ก็ได้ อันนี้ไม่ตึงนะสำหรับผมแต่อันนี้ผมว่าตึง ถ้ากับยืมที70ใช่ไหมยืมที71ดอล อันนี้ตึงเพราะมีโอกาสได้บัตเตอร์ไฟใช่ไหมกล่องชิมแปนนีซีบานีมี่นะครับผมตาลาเล่ตาลาล่านะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำคลิป เปิดไปเรื่องของกล่องฟรีให้ดูนะครับผมหนึ่งคลิปแยก อยากทำคอนเทนต์นี้คอนเทนต์แบบว่า0 บาทเนี่ยสมมติผมมี0 ดอลลาร์แล้วผมเปิดกล่องฟรีอย่างเดียวเนี่ย ผมจะ ได้ไหมนะครับผมนะโอ้โหอันนี้แม่งมันว่ะแต่ยืมที70ได้ทีละเท่าไหร่วะ 10% 48อ่ะ 10% ของ 4,000 อ่ะ4836คูณกับ 10% ครับผมได้เป็นเรื่องของ480จากอันนี้แล้วหาร3อีกที นะครับผมนะ483หาร3เท่ากับจะได้161อู้น่าสนใจนะท่านผู้ชม แต่ถ้าหากว่าแม่งได้นี่ critical damage มา3อันนี้บ้านแตกชิมเป็นเซนชิมแปนซีมีบานานีมี่นะครับผมแล้วก็เรื่องของปลื้มปลื้มปตะปิม ปลื้มปลื้มปตะปิมคุงนะครับผมนะ36พอดีเป๊ะเลย หูเปิด3อันนี้ได้พอดีเป๊ะ ผมขออนุญาตเล่นในเรื่องของกล่องจังเจอเหรียญด้วยกันกล่องที่มันราคาถูกๆหน่อย ต้องมีบ้างนะครับผมนะ อุ้ยเอาเมดูซ่านี่แล้วกันนะครับผมนะกล่อง ตาลาเลโอตาลาล่านะครับผมนะโอเคแล้วก็อันนี้11อย่างนี้เนาะเล่นอย่างนี้แล้วกันเนาะโอเคพอดีเป๊ะนะครับผมนะ อู้ไม่พอดีครับผมขาดไปหน่อย360เราฝากกัน387นะครับผมนะ แล้วก็เล่นดวงดีผู้ชนะยืม10ครับผมนะมาดูกันว่าจะลิชี่พีมันแตกหรือเปล่าตาเรโอตาลาล่าเราต้องลิชี่พีมันแตกเท่านั้นเราต้องมาเท่านั้นอย่าให้มันมาอย่าให้บอดมาโอ้ถุงมือก่อนเลยแม่ yes เฟรดมาก่อนเบาๆแต่มันเบาจริงว่ะแค่400เองเฮีย เบาไปเบาไปเบาโอ้ยถุงมือย้ำโอเคสวยอู้แล้วถ้ามันแกมมาด็อปเปอร์มากูกรี๊ดเลยนะเอมิเลตด้วยเมื่อกี้ใช่ปะ เป็นเรื่องของบายโนเน็ตของมันโอ้มันเมดูซ่าได้เอ้ยมันเมดูซ่าไอ้สัตว์เราเมดูซ่าคืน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 เราไม่โอ้โหเราไม่เมว่ะ เราไม่เมดูซ่าแต่เราบัตไฟเว้ยชิมเป็นซินมีชิมแปนซีนีบาดานีนี่แล้วคาราบิโอเค เราคาราบิเราคาราบิเราคาราบิคามิคามิคามิรอบคาราบิรอบคาราบิรอบโอ้โหนาวาจารไอ้เหี้ยกระจอกเลยมันด็อปเปอร์โอเคสุดยอดมาแล้วสุดท้ายครับผมนะดับนี่ปลื้มปลื้มปลาเป็นคุงปลาเป็นคุงยังไงปลาเป็นคุงให้เราได้ชนะชนะชนะ เท่าไหร่วะเหี้ย800 8,000 4,000ได้471ครับผมนะโอ้โห471เริ่มจาก398ได้กำไรมัน100เดียวเหี้ยยังมันเลยว่ะเอาอีกว่าอีกรอบป่ะท่านผู้ชม ขายก่อนขายก่อน อีกรอบอีกรอบบ้ากูบ้าคลั่งกูบ้าคลั่งไอ้เหี้ย400ว่ะ471ว่ะเหี้ยมาดิโอเค49 497เรามี497ตอนนี้สบายใจเฉิบครับผมนะรอมาที่โจ๊กเกอร์โหมดเหมือนกัน โคตรมันเลยเว้ยแม่ยอช จริงมันจริงครับผมวันนี้10ไหมโอ้อันนี้แม่ง10ก็รู้เรื่องแล้วรู้เรื่องก็เบิ่งแปลกละแต่ชอบตาลีโอตาลาล่ามีโอกาสได้เมดูซ่านะครับผมนะอันนี้10ละ100ละปุ๊บแล้วก็ไปเรื่องของชิมแปซีนีบาลานีนี่นะครับผมนะ โอเคปึ๊บเข้าไปอ่ะ399ไม่พอครับผมนะปึ๊บเข้าไปลงมาหน่อยลงมาหน่อยครับผมนะมา488ครับผมนะมาละปึ๊บเข้ามาโอเคแล้วยืม10ครับผมเรายืม10ปึ๊บเข้ามาโอเค488ตอนนี้497ครับผมนะโอ้โหมันไหวเฮ้ยโคตรมันเลยดวงดีดวงซวยดวงดีย้ำป่ะขาวสะอาดไงกูขาวสะอาดกูต้องดวงดีย้ำไงสัตว์ขอคนละไลค์กำลังใจหน่อยเฮียดูเพื่อความสุขสนานได้นะครับผมนะเอาจริง แต่ถ้าจะเล่นก็ยัดเดี๋ยวโอ้โหมาถึงจางเลยเฮียตาเลโอตาลาล่าเราเมดูซ่าก่อนเราเมดูซ่าก่อนเมดูซ่าชิมก่อนชิมล้างชิมล้างเมดูซ่าชิมล้างชิมล้างชิมล้างโหเราแดงเบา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 หยัดเลยชิมเป็นเซนชิมแปนซีนีบานนานีนี่มาบัตเตอร์ไฟมาก่อนบัตเตอร์ไฟมาก่อนโอ้โหเราดับเบิลดับเบิลอูรุชอูรุชอูรุชนักบวชปีศาจ เบาจัดเลยเฮียลำนี้เบาจัดเลยนักบวชปีศาจมาหน่อยนักบวชปีศาจโอ้เราสองแต่มารูบี้มารู2,000 2,000โอเคเรายังนำอยู่เรายังนำอยู่มันยังรูบี้เราบัตเตอร์ไฟมาก่อนเราบัตเตอร์ไฟมาก่อนเราบัตเตอร์ไฟมาก่อนเราบัตเตอร์ไฟโอ้ยเฮียมันแกมมาดับเบิลกับอูรุชดับเบิลโอเคแต่เราแกมมาเราไม่ก็แกมมาดับเบิลเฮียเราก็แกมมาดับเบิลมาบอบอคาราบีคาราบีคาราบีมาได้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 กูขอแดงกูขอแดงหน่อยกูขอแดงหน่อยกูขอรูบี้หน่อยขอรูบี้บัตเตอร์ไฟขออะไรก็ได้แดงขอหนักหนักขอหนักหนักมันหนักมันหนักมันหนักยังไงยังไงไอ้แป๊ะ439ไอ้เฮียเอ้ย4,300แต่มา10%ไง439เองอะ มันต้องแบบว่าคิดเข้า damage อะอันนี้ไม่คิดเข้า damage again นะโบโอเคมารอบนี้ดวงเราดวงดีอยู่เฮ้ยเราจะดวงดี3อะดวงดีมังกรดวงดีมังกรไหลมังกรยาวครับผมนะยืม90เหมือนเดิม กำไรแค่10%ครับผมนะเราดึงแค่ชนะ10%ครับผมนะโอเคมา ผมขอเป็นเรื่องปาราเลโอตาลาล่ามาอีกหนึ่งครับผมชิมเป็นชิมแปซีนีบานานีนี่มาแล้วเป็นเรื่องของมิสติกโชเกอร์ นะผม557เรามี56 567ครับผมนะโอเคปุ๊บเลยละอันนี้567มารอบนี้เราแบบกล่องลายเดิมแต่คือเราผู้ดวงดีผู้ชนะเราจะดวงดีซ้ำไหมกูว่าดวงดีซ้ำแน่ๆอยาก underdog ใจกูไปอยาก underdog มากเลยเอาจริงกูเซียนมากแต่กูมาแบบขาวสะอาดใช่ไหมชมกูขอหน่อยเว้ยเย็ดมาก เฮียเข้าเส้นแล้วกูเข้าเส้นแล้วไอสัตว์อุ้ยเราอุ้ยเราแมนโอวอลอยู่ไอสัตว์แต่มันบางจัดเลยมันไม่มี critical damage เลย critical damage หน่อยโจ๊กเกอร์นะเว้ยเฮียเฮ้ยเฮียไม่มาเลยว่ะเย็ดแม่จบแล้วไอ้รุ่นเมดูซ่าเมดูซ่าบิชิชเมดูซ่าโอ้มันแกมมาไอสัตว์เออเราในวิชเบาเลย โอเคมันรอเมดูซ่า comeback มัน comeback ได้เสมอเว้ยเราเมดูซ่านะเราเมดูซ่าเราแกมมามาเราแมนโอวอลโอเคไอ้เฮียมันเฟสสวยมันถุงมือเฟสครับผมนะ เยี่ยมครับผมนะชิมแปนนีบานานีนี่ครับผมเราแกมมาดับเบิลมันคาราบิดบางเลย มันคาราบิดมันจางเลยจางเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โหคาราบิดเฮียเลยมันน่า7,000ไอสัตว์เราต้อง comeback หน่อยครับผู้ชมโอเคโอ้โหมัน M9 อีกไอสัตว์เอ้ย เราต้องวายโลตุสว่ะท่านผู้ชมเราต้องวายโลตุสเราต้องวายโลตุสโอ้ยแล้วมันรูบี้ไอ้เฮียเอ้ยจบเลยยัดแม่30,000ไอสัตว์เอ้ยยัดเฮีย $1,000ไอสัตว์ออกมาเฮียอิ่มหนำสำราญกะลารูแตกเลยเฮียขอให้ในคำหยาบท่านผู้ชมสันดานดิบกูแม่งออกจัดท่านผู้ชมจับใจเลย สันดานดิบกูมาจัดเลยว่ะมาขอคนละไลค์กำลังใจมากำลังใจมาก่อนกำลังใจมารอบหน้ากลัว$1,000กูบ้าแล้วไอ้เฮีย กูบ้าเลือดไอ้สัตว์ กดไลค์กูยังอ่ะวัยรุ่น